สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีจ้าไอ ไอ ผู้ที่ติดตามผู้กำลังติดตามและผู้ให้กำลังใจเนาะจ้ะ อ่ามื้อนี้ก็มาขอพูดคุยไอ้พูดคุยทักทายกับพี่กับน้องอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะยายจันก็บ่มีอิหยังมากมายดอกเนาะจ้ะเนาะก็มี คำว่าคิดฮอดคิดถึงและก็ มีเรื่องมาเล่านิดๆน้อยๆให้ให้ฟังเนาะจ้ะก็ยายจันก็ กำลังสิได้งานเนาะจ้ะได้งานเฮ็ดเล็กๆน้อยๆแต่บ่ทันได้เป็นอั่น พนักงานประจำเนาะจ้ะก็มีคนชีวิตคนเรามันก็ย่อมมีอ่าเรื่องดี ในชีวิตแหน่เรื่องที่บ่สบายใจแหน่เนาะจ้ะการที่มาต่อสู้ชีวิตอยู่ในต่างแดนบางคนเพิ่นก็ราบรื่นเนาะจ้ะเนาะบางคนเพิ่นก็ราบรื่นดีเนาะจ้ะ มันมันบ่มันบ่คือกันหมดซุคนเนาะจ้ะเนาะมันบ่คือกันหมดซุคนแต่ว่าอ่าปัญหาของฉันนี่ <coughs> มาอยู่ใหม่ใหม่ก็มาเรียน เรียนแล้วก็หางานทำคือจั่งว่านั่นล่ะจ้ะเพราะว่าเป็นกฎ อ่าเป็นกฎ บ้านเมืองของเขาเนาะจ้ะเนาะมันเป็นอ่ากฎหมายบ้านเมืองของเขาต้องให้ อ่าคนมีงานทำทุกคนเนาะจ้ะไม่ว่าอ่าคุณอยู่ในฐานะอะไรเนาะจ้ะบ่ว่าอยู่ในฐานะอิหยังเขาก็อยากให้เราเฮ็ดงานอ่ามีเงินเสียภาษีแล้วก็มีเงินกินตอนอายุเราเฒ่าเนาะจ้ะเนาะอ่าบ่ได้ให้เราเร่ร่อนเนาะจ้ะหากหากเรามีงานทำอยู่ในต่างแดนมันก็ดีไปอีกแบบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิว่า บางคนก็อ่าผัวรับเลี้ยงให้เงินเดือนเนาะจ้ะ แต่ว่าอยู่นี่ มันบ่เป็นแบบนั้นเนาะจ้ะอยู่ประเทศนี้มันไม่เป็นแบบนั้นทุกคนต้องมีอาชีพและมีรายได้ประจำเนาะจ้ะเนาะมีรายได้ประจำทุกเดือนเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนอ่าครอบครัว เนาะจ้ะบ่แม่นว่าแต่สิให้ไอ้ผัว จ่ายอย่างเดียวเนาะจ้ะการใช้จ่ายค่าครองชีพมันก็สูงเนาะจ้ะเนาะค่าครองชีพมันก็สูงแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ การที่เอาลูกมาอยู่เนาะจ้ะการที่เอาลูกมาอยู่อายุสิบ ใกล้สิสิบแปดปีนี่ก็คือนี่ล่ะข้อยมีปัญหาเรื่องนี้เนาะจ้ะ อ่ามีปัญหาเรื่องนี้ เลยออกมา เว้าอ่าสู่กันฟังเนาะจ้ะ ปัญหามันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้เนาะจ้ะโดยที่เราบ่มีที่ปรึกษาเราก็บางเที่ย อ่า คนอยู่ใน คนที่เข้ามาเบิ่ง อันวิดีโอของเฮาเนาะจ้ะวิดีโอของยายจันนี่หากผู้เพิ่นเมตตาหากผู้เพิ่นมีความรู้หรือเพิ่นประสบการณ์แบบนี้อาจเพิ่นสิแนะนำยายจันได้เนาะจ้ะอาจเพิ่นสิแนะนำได้ยายจันได้อาจเพิ่นสิให้ความคิดเห็นแบบนั้นแบบนี้เนาะจ้ะเออแต่ว่าเนาะพี่น้องหากลูกสาวอ่ายายจันผ่านไปบ่ได้ก็คือก็สิให้กลับไปไทยซะก่อนเนาะจ้ะก็สิให้กลับไปไทยซะก่อนให้กลับไปไทยซะก่อนแล้วก็ให้ให้ผู้บ่าวเขาการันตีมาเอาเนาะจ้ะอันนี้ก็คือตัดปัญหาเนาะจ้ะหากเกิดได้กลับไทยอีหลีเนาะจ้ะอ่าผู้บ่าวเขาอันซัมบูเขาก็การันตีให้อยู่ว่าสิให้ให้เฮ็ดเอกสารกลับมาอีกเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็ให้ลูกเว้ากับทนายให้ลูกคุยกับทนายเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมาน่ะเนาะจ้ะเนาะให้ลูกเว้ากับทนายว่าหากฉันกลับไปแล้วฉันสิสามารถกลับมาอีกได้บ่อืมเขาก็เลยตอบว่ากลับมาได้แต่บ่ได้มาอยู่แบบหนึ่งเธอต้องไปไอ้สมัครงานอยู่อ่ากรมแรงงานบ้านเฮาให้เขาส่งตัวมาพี้เนาะจ้ะอันนั้นมันสิซักช้าเนาะจ้ะแต่ถ้าถ้าเฮามีคนการันตีเนาะจ้ะถ้าเฮามีอ่าลูกฉันมีอ่าผู้บ่าวเอาเว้าง่ายๆเขาก็บอกว่าถ้าเธอมีผู้บ่าวถ้าเธอมีซัมบูอยู่นี่ให้เขาเฮ็ดเอกสารให้เธอกลับมาแต่ว่าถ้าถ้ามาอยู่ในฐานะซัมบูกันนะมาได้เขาว่าเนาะพี่น้องอันนี้ล่ะก็ก็เลยรอการตัดสินว่าเขาสิให้กลับไทยหรือให้อยู่นี่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ยายจันก็มาเล่าให้ฟังว่าการที่มาใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะการที่มาใช้ชีวิตอ่าอยู่ในต่างแดนมันเป็นแบบใดเนาะจ้ะอุปสรรคมันเป็นแบบใดมันเจอปัญหาอิหยังแหน่เฮาก็อยากมาเล่าสู่กันฟังแต่ว่าบางคอมเมนต์ก็ว่ายายเว้าคือสิบ่อยากให้ไปยายเว้าก็คือสิบ่อยากให้คนไปไอ้ต่างประเทศมาโลดจ้ามาโลดบ่ได้ว่าห้ามเดะบ่ได้ว่านั่นแต่ว่าเฮามาแล้วเฮาต้องทำใจเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ทำใจว่ากฎหมายแต่ละประเทศมันจะบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะกฎหมายแต่ละประเทศบ่คือกันบางคนผู้เพิ่นได้มานั่งอยู่นอนกินนี่มันก็สิมีน้อยเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ากฎหมายแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเนาะจ้ะกฎหมายแต่ละประเทศมันจะบ่เหมือนกันแต่ว่ามาอยู่ประเทศนี้ก็คือหนึ่งคุณต้องมาเรียนเนาะจ้ะอันดับแรกเลยก็คือเอาชื่อเข้าสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็คือไปสมัครโรงเรียนตื่นขึ้นก็คือไปสมัครโรงเรียนเนาะจ้ะไปสมัครโรงเรียน อ่า ไปเข้าอาระเบียดเนาะจ้ะ ไปเข้าอาระเบียด ไปหางานนั่นล่ะพี่น้อง ไปเข้า คือ คือบ้านเราก็คือสิเอิ้นกรมแรงงานล่ะพี่น้อง อ่า บ้านเราก็คือสิเอิ้นกรมแรงงานเนาะจ้ะเนาะ บ้านเราก็สิเอิ้นว่ากรมแรงงานเนาะจ้ะเนาะ เออ ไปเข้ากรมแรงงาน เอาชื่อไปเข้ากรมแรงงานก็หางานเฮ็ด เรียนพร้อม เขาก็ให้เราหางานเฮ็ดพี่น้อง หากเราเรียนแล้วเรามีงานทำ เราก็ลาครู อ่า บอกครูว่า เออ มื้อนี้ฉัน ฉันมีงานเด้อ อาทิตย์นี้ฉันมีงานอยู่สองมื้อ ถ้าเราเรียนเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเราเรียนอยู่ ครูก็บอกว่า เออ บ่เป็นหยังเนาะจ้ะ แต่ว่าถ้าเรามีงานหลายหลายเข้ามาซุมื้อซุมื้อ เราก็เบรกไว้ แต่ว่าถ้าติดกันสามเดือนจั่งซี้ เขาก็เอาชื่อเราออกจากโรงเรียนเนาะจ้ะเนาะ เอาชื่อเราออกจากโรงเรียน อืม เอาชื่อเราออกจากโรงเรียน อ่า เขาก็บอกว่า หากเธอ อ่า บ่มีงานทำ เธอกลับมาเรียนต่ออีกได้เด้อ เขาก็เว้า เว้าให้เราอยู่พี่น้อง เขาก็ให้โอกาสเราอยู่เนาะจ้ะ การที่ว่ามาใช้ชีวิต บ่อยากให้มา ให้มาจ้ะ ให้ ให้มา ให้มานำกันหมดซุคนล่ะ แต่ว่า อ่า แต่ว่าอย่าไปคาดหวังว่าชีวิตสิเลิศหรู ชีวิตสิเพอร์เฟกต์ มันก็ขึ้นอยู่กับเราเนาะจ้ะ ถ้ามาแล้ว ถ้าเรามีงานทำ ตั้งใจเก็บเงิน มันก็เป็นเมืองสวรรค์สำหรับผู้หญิง ผู้หญิงไทยเรา การที่จากบ้านมาหาเงินในต่างแดนเนาะจ้ะ หากผู้ใดรู้จักเก็บ ผู้ใดรู้จักกำ มันก็มีเงินเนาะจ้ะ การมาใช้ชีวิตมันก็หลายรูปแบบเนาะพี่น้อง บ่ บ่ว่า บ่ว่าผู้ใดว่าสิใช้ชีวิตแบบ แบบใด แล้วแต่บุคคลนั้นสิใช้ชีวิตรูปแบบใด สิใช้ชีวิตแบบใดเนาะจ้ะ อันนั้นมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเนาะจ้ะ แต่เรามาแล้ว ทุกคนมาก็คือปรารถนาว่า จะมีชีวิตที่ดีกับเมืองไทยเรา จะมีเงินกลับบ้านเรา สิมีเงินไปยามบ้าน สิมีเงินซื้อสู่พี่สู่น้องกินเนาะจ้ะ อ่า มีเงินไปยามบ้าน มีเงินไปซื้อสู่พี่สู่น้องกินในแต่ละปีหรือสองปีไปเที่ยหนึ่งก็ได้เนาะจ้ะ ในสองปีไปเที่ยหนึ่ง สามปีไปเที่ยหนึ่ง แต่ขอให้เรามีเงินในบัญชีเนาะจ้ะ ขอให้เรามีเงินในบัญชีเนาะจ้ะ อย่าไปหลงระเริงกับสิ่งที่ ที่มัน ที่มันให้เราเสียเงินเนาะจ้ะ อ่า ก็บอกจั่งซี้ล่ะ ก็เว้า เว้าจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะเนาะ อย่าไปหลงระเริงกับเพื่อนเนาะจ้ะ อย่าไปหลงระเริงกับเพื่อน ถ้ามา มาตั้งใจหาเงินน่ะมาโลดจ้า มาบ่ได้ว่าเนาะจ้ะ ทุกคนก็ใฝ่ฝัน ที่จะมีชีวิตที่ดีด้วยกันทั้งนั้นเนาะจ้ะเนาะ อ่าบ่ได้ว่ายายจันบ่ได้ว่าไผยายจันบ่ได้ห้าม แต่ว่ามาแล้วอย่าคิดว่าอ่ามันจะเลิศหรูมันสิสวยงามเนาะจ้ะถ้ามาแล้วมาเรียนหนังสือคือยายจันว่านี่ มาเรียนหนังสือมาหางานทำเนาะจ้ะ เรียนหนังสือดูแลผู้ป่วยนี่แฮ่งเงินดีเนาะจ้ะเนาะ ดูแลไอ้ผู้สูงอายุนี่จ้ะเนาะจ้ะเนาะนี่แฮ่งเงินดีเนาะจ้ะมาโลดเออถ้ามีอ่าคนการันตีมาก็มาเนาะจ้ะมาตั้งใจหางานหาตั้งใจหางานหาเงินจริงๆนี่มาพี่น้องอืม แม่นอัน อันบ่มีงานทำก็หาเห็ดก็พอได้อยู่เนาะจ้ะหาเห็ดหาหมากไม้นี่ก็พอได้อยู่แต่คนที่เขาเก็บเป็นเนาะจ้ะคนที่เขาเก็บเงินเป็นนี่ก็บ่จำเป็นต้องว่าสิมีงานอ่าตลอดปีเนาะจ้ะ <coughs> มาเก็บแค่เห็ดซื่อๆเราก็อย่ามักโลภปานนั้นเนาะจ้ะ อย่าเอาความโลภมาด้วยเนาะจ้ะอย่าเอาความโลภมานำเนาะจ้ะ อ่าเอาชีวิตพอเพียงใช้ชีวิตแบบพอเพียงจ้ะใช้ชีวิตแบบพอเพียงไม่โลภมากเนาะจ้ะให้คิดเสียว่าอยู่บ้านเราปีหนึ่งก็บ่หาเงินบ่ได้พอแสนสำหรับเจ้าของเนาะจ้ะเนาะบ่มีเงินเก็บพอแสนเฮ็ดงานเฮ็ดงานบริษัทมาตั้งแต่อายุสิบแปดปีพี่น้องเฮ็ดงานบริษัทมาตั้งแต่อายุสิบแปดปีอันนี้ยายจันบ่บ่สำหรับตัวยายจันเนาะจ้ะไม่มีเงินฝากในบัญชีถึงแสนบาทบ่มีเงินฝากธนาคารพอแสนเนาะจ้ะแต่พอเรามาอยู่กับ สามี เนาะจ้ะพอเรามาอยู่กับสามีได้เฮ็ดงานแหน่เล็กๆน้อยๆเนาะจ้ะได้เฮ็ดงานแหน่เล็กๆน้อยๆอ่าเดือนหนึ่งก็ได้แปดสิบชั่วโมงได้ร้อยยี่สิบชั่วโมงเราก็เก็บเล็กผสมน้อยเอาเนาะจ้ะเนาะเก็บเล็กผสมน้อยเอาเนาะจ้ะเก็บเล็กผสมน้อยเอาปีหนึ่งเราก็ได้เงินหลายบาทเติบอยู่เนาะจ้ะเนาะปีหนึ่งเราก็ได้เงินหลายบาทเติบเนาะจ้ะอ่าปีหนึ่งเราก็ได้เงินหลายอยู่เนาะจ้ะเนาะพูดถึงว่าพูดถึงว่าคนที่มาแล้วมาตั้งใจเก็บเงินมาได้เงินแล้วก็ตั้งใจเก็บเงินอีกอันหนึ่ง คนที่มาแล้ว ถ้าครอบครัวเราอยู่ในเมืองไทยน่ะบ่มารบกวนเงินน่ะเนาะจ้ะบ่มารบกวนเงินบ่มาขอเงินดุบ่มาขอเงินรำลีรำไรบ่บ่ บ่บ่อยากได้เงิน นำเราอยู่ทางพี้หลายคือส่งให้กินเท่าใดก็คือเอาเท่านั้นเนาะจ้ะ บ่โลภบ่บ่สร้างปัญหา คนอยู่บ้านบ่สร้างปัญหาให้เราบ่มาขอเงินเราจั่งซี้มันก็ได้เก็บพี่น้องมันก็ได้เก็บเนาะจ้ะเนาะเออคือจั่ง คือจั่งอั่นยายจันมาจั่งซี้ยายจันก็บ่ได้ส่งให้ทางบ้านหลายเนาะจ้ะก็ส่งให้ทางบ้านให้พ่อเฒ่าเฒ่า อายุแปดสิบกว่าปีเนาะจ้ะให้เดือนละห้าพันเนาะจ้ะให้เดือนละห้าพันให้พ่อกินเดือนละห้าพันอ่ายายจันก็เอาลูกมาอยู่พี้แล้วมาอยู่พี้สองคนเนาะจ้ะยายจันก็เลยบ่ได้ส่งให้ลูกแต่ลูกสาวคนใหญ่นั่นก็คืออยู่ในเมืองไทยเขามีครอบครัวอยู่ในเมืองไทยเราก็บ่ได้รับผิดชอบอ่ากับกับครอบครัวเขาเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ยายจันก็เว้าให้ฟังในเรื่องอ่าแบบนี้ทำไปทำมา เฮ็ดไปอ่าสิมาน่ะนะเออสิมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ให้คิดให้รอบคอบเนาะจ้ะคิดให้รอบคอบเนาะจ้ะเนาะบ่มีผู้ใดสิช่วยเราได้หากเรามาเผชิญอ่าในต่างแดนลำพังเนาะจ้ะก็สิมีแต่สามีเนาะจ้ะก็สิมีแต่สามีก็สิมีแต่ครอบครัวบางคนก็เว้าให้ฉันคือกันจ้ะบางคนก็เว้าให้ฉันว่าอ่าอยู่นี่บ่มีหมู่มีพวกมันเป็นไปบ่ได้ดอกเออที่สิอยู่กับครอบครัวคนเดียวแต่ฉันเลือกอยู่กับครอบครัวเนาะจ้ะฉันเลือกจะอยู่กับครอบครัวกับลูกกับสามีที่บ้านเนาะจ้ะออกไปข้างนอกแล้วรู้จักคนหลายยิ่งปัญหายิ่งหลายจ้ะปัญหายิ่งเกิดเยอะปัญหายิ่งมาเนาะจ้ะพี่น้องอยู่ในต่างแดนก็สิคือสิเข้าใจว่ามันปัญหาเรื่องหยังเนาะจ้ะมิฉะนั้นเราก็เลือกอยู่คนเดียวถ้าอยู่กับครอบครัวได้เราอยู่กับครอบครัวดีกว่าเนาะจ้ะเนาะอยู่กับครอบครัวดีกว่าเนาะจ้ะแต่เพื่อนขอให้ดูว่าคนไหนที่พูดแล้วไม่ไปพูดต่อพูดแล้วสนุกสนานพูดแล้วเข้าใจกันเนาะจ้ะไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนเป็นสามสิบสี่สิบคนมีแค่คนสองคนที่เข้าใจเรามีหยังปรึกษากันได้แค่นี้ก็พอแล้วพี่น้องบ่แม่นว่าเรามาอยู่แล้วเราสิบ่มีหมู่เลยมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะเราเราดูว่าเวลาเราคบกันแล้วนิสัยคนไหนเป็นแบบไหนเราก็ถอยห่างเนาะจ้ะเราก็ถอยห่างจากอ่าคนที่ชอบเอาเรื่องคนอื่นมาเว้าเราก็ถอยห่างเนาะจ้ะเราก็ถอยห่างเออเราก็ถอยห่างเราถอยห่างออกมาเออเราเรารู้แล้วว่าเออมันเป็นแบบนี้เราต้องถอยห่างถอยห่างออกไว้บ่ให้มันมีปัญหาเข้ามาหาเราเนาะจ้ะกูเว้ามึงมึงเว้ากูมันบ่ดีเนาะจ้ะอ่ากูเว้ามึงมึงเว้ากูมันมันบ่ดีเนาะจ้ะสำหรับยายจันบ่มักแบบนั้นเนาะจ้ะยายจันมักเฮฮาปาร์ตี้ร้องเพลงสนุกสนานเนาะจ้ะเว้ากันนัวหัวกันม่วนมีหยังเฮ็ดสู่กันกินเนาะจ้ะมีหยังก็มาแบ่งกันกินเฮ็ดสู่กันกินเว้านัวหัวม่วนเนาะจ้ะบ่จำเป็นต้องเอาเรื่องคนอื่นมาอันนั้นขอให้เรา เป็นตัวของตัวเองเนาะจ้ะเป็นตัวของตัวเองเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ยายจันก็บ่มีอิหยังก็มาทักทายก็ท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณผู้ที่ติดตาม ผู้ที่ให้กำลังใจเนาะจ้ะมีแต่คอมเมนต์ดีๆ มีแต่ ทุกคนก็ให้กำลังใจยายจัน มากๆ ขอบคุณมากๆอีกครั้งเนาะจ้ะเนาะทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามเนาะจ้ะเนาะยายจันก็ รอฟังเบิ่งว่าการตัดสินของลูกผลสุดท้ายมันสิเป็นแบบใดก็รอเอาใจซอยยายจันเนาะจ้ะเนาะรอเอาใจซอยยายจันแหน่เด้อจ้ะกราบขอบพระคุณมากๆจ้ะทุกคอมเมนต์ทุกกำลังแรงใจเนาะพี่น้องเนาะหากบ่มีกำลังแรงใจยายจันก็ อ่าท้อเนาะจ้ะ ขอให้ยายจันเป็นเพื่อน พวก ทุกๆคนเนาะจ้ะเป็นเพื่อนที่ดีเอ่อทุกๆคนเนาะจ้ะเนาะขอกราบ สวัสดีและขอบคุณมากๆจ้าทุกการติดตามเด้อจ้าเด้อ